สวัสดีค่ะป้าบังออน
สวัสดีค่ะ
ค่ะกามาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับคุณป้าบังออนอีกคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะงวดผ่านมาแตกเนาะ62เนาะคุณป้าเนาะนี่ก็ได้ยินว่าคุณป้าบังออนนี่ฝันอีกแล้วเรื่องราวความฝันสิเป็นจั่งใดก็เว้าให้ท่านผู้ชมทางบ้านรับฟังแหน่คุณป้า
จ้าก็ฝันว่าอันย่าเฒ่าน่ะเพิ่นมาหา เพิ่นมาหาเพิ่นก็มากอดเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นได้อยู่หลายแล้วล่ะเพิ่นก็ตายไปเสียไปแล้วนะเพิ่นก็มากอดแล้วทีนี้เพิ่นก็ถือปลามาให้พร้อมเด้เพิ่นมีปลามาให้สองโตปลาก็เป็นปลาตองแล้วทีนี้ก็มาพลิกเบิ่งในปลานั่นเพิ่นก็เขียนเลขใส่ปลามาให้เนาะ488เนาะปลานั่นปลาเพิ่นเขียนมาให้
เลขในโตปลาเลยบ่คุณป้า
แม่น ป้าต้องเพิ่นถือมาให้เพิ่นเอามาให้ลาบกินเพิ่นว่ามาเบิ่งป้าแล้วมันมีเลขในหันน่ะนะก็
อืม 488
แม่นจ้ะ
ตัวเลขในปลานี่เป็นตัวจั่งใดคุณป้าเป็นสีใด
อันมันก็ออกสิเป็นสีอันเหลื่อมๆแน่ล่ะเพราะป้าตองมันเป็นเกล็ดขาวๆเนาะ
อ๋อ เหลื่อมๆอืม
แม่นเป็นเหลื่อมๆคือสีเงินนี่ล่ะแบบนั้น
ค่ะ แต่ว่าก็รู้เลยว่าเป็นตัวเลข
ฮู้ว่าเป็นตัวเลขเพิ่นก็มากอดนะ
ค่ะ กอดป้าบังออนอ๋อ
แม่น
เพิ่นว่าจั่งใดคุณป้า
เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ได้กินข้าวกินน้ำเนาะลูกหลานเอาไปให้กินแล้วนะ
โอ
เพราะว่าคืนวันพระก็บ่ได้ฝันเด้แต่ว่ามาฝันมื้อต่อมา
้ ค่ะ อืม
แสดงว่าเพิ่นไปกินอิ่มกินหยังแล้วเพิ่นก็
ค่ะ
อาจสิคิดฮอดลูกหลาน
เพราะว่าวันที่10 17แม่นบ่ยายข้าวสากแม่นบ่คุณป้าหลังจากเลขออกเราก็มายายข้าวสากเนาะ
แม่นจ้ะแม่น แม่นจ้ะ
บาดนี้คืนต่อมาป้าบังออนก็มาฝัน
จ้ามาฝัน
อืมแสดงว่าคุณป้าฝันคืนวันที่18บ่
แม่นแม่นจ้ะฝันวันที่ 18
อืม ค่ะบาดนี้เพิ่นกอดแล้วเพิ่นว่าเพิ่นได้กินอิ่มกินเต็ม
แม่นเพิ่นก็ว่าเอาป้านี่มาให้ลูกหลานนี่ล่ะลาบกินเพิ่นว่าเพิ่นเป็นตาป้าตอง
อืม โอ้ ค่ะๆ
เพิ่นก็เลยให้เพิ่นก็เลยมาพลิกเบิ่งเอ้าแม่ย่าเฒ่าคือโอ้แสดงว่าเพิ่นมาให้โชคให้ลาภล่ะแนวนี้ก็เลยว่านะ
ค่ะ
เป็นปลาตองป้าน่ะปลาสองโต
ปลาตองสองตัว
แม่นแต่ว่าตัวหนึ่งน่ะเพิ่นก็เขียนเลขใส่
ค่ะ
ตัวหนึ่งน่ะเพิ่นบ่ได้เขียนใส่ดอก
ตัวหนึ่งบ่ได้เขียนใส่
แม่นเพิ่นเขียนใส่ตัวเดียว
ตัวใหญ่ปานใดปลาตองคุณป้า
ป้านี่ก็ซ้ำมือนี่ล่ะป้าตอง
โอ้ส่ำฝ่ามือเลย
เฮียงกันเพิ่นเอามาวางลงเฮียงกันให้นะ
อืมแต่ว่าบ่แน่เดะเนาะ488ในตัวปลานี่ก็อย่าลืม28เด้เนาะคุณป้าเนาะ
เพิ่นก็มากอด ครับ
เพราะว่าปลาสองตัวเนาะ
แปลเอาเองตัดเอา แม่น
ควรสิกันไว้ดีบ่ฮึคุณป้า
ก็กั้นไว้ก็ดีเพราะมันเป็นปลาสองโตก็เทื่อเพิ่นให้โชคมาแบบนี้นะ
ค่ะมันเป็นปลาเนาะ ค่ะ
เพิ่นคงสิจั่งซั้นล่ะให้โชคให้ลาภลูกหลานนั่นล่ะเพิ่นจั่งค่อยมากอดแบบนั้น
เพิ่นมาแบบนี้นี่เพิ่นได้กินอิ่มกินเต็มนี่ก็แสดงว่าเพิ่นมาให้โชคแล้วเนาะคุณป้าเนาะ
แม่นเพิ่นมาให้โชคให้ลาภนั่นล่ะเพิ่นได้กินได้ยาลูกหลานแต่งข้าวแต่งน้ำเอาหยังไปให้กินนั่นนะ
อื มค่ะเพราะว่าในความฝันของป้าบังออนนี่หลังจาก ยายเข้าสากแล้วเนาะ
จ้า
ก็มาฝันเมื่อวันที่18เนาะคุณป้าเนาะ
จ้า
ก็ได้ตัวเลขเลยแต่ว่าตัวเลขนี่เป็นสีแบบคือเกล็ดปลาเลยล่ะเนาะ
แม่นเหลื่อม
แต่ว่าชัดเจนบ่คุณป้า
มันชัดเจนอยู่
อืมชัดเจนเนาะ
นั่นล่ะมันเป็นโตชัดเจน
ค่ะ ก็มัก488นี่ล่ะเนาะคุณป้าเนาะตัดเลนก็4884หรือว่า88ก็ได้เนาะ
จ้า จ้า
ค่ะ
เอาแบบนั้นล่ะ
อืมค่ะมีตัวใดอีกบ่คุณป้าที่มัก
เออ ก็อายุเพิ่นเนาะอายุแม่ย่าเฒ่าน่ะ เลา98ปี
อ๋อ
อายุเลาน่ะ
ค่ะเอาอายุแม่ย่าเฒ่าใส่นำเนาะคุณป้าเนาะ
แม่นอายุย่าเฒ่าน่ะ
ค่ะ98ปีเนาะ
จ้า
อืมค่ะค่ะแต่ว่าก็ได้ยินว่าคุณป้านี่ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วเด้คุณป้า
ก็ซื้ออยู่
อืมค่ะค่ะซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วเรียบร้อยเนาะ488 9889ตัดเอาเนาะคุณป้าเนาะ
จ้า
นี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของ คุณป้าบังออนค่ะท่านผู้ชมฝันคืนวันที่18เนาะจั่งใดก็ให้โชคให้หมานนำคุณป้าเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็ได้ยินว่าป้าบังออนนี่หมานอยู่เดะได้ยินว่าได้โชคนำการจุดธูปเสี่ยงทายแม่นบ่คุณป้า
จ้า จ้า แม่นอยู่จ้า
อันอยากเบิ่งตัวเลขที่คุณป้าจุดธูปเสี่ยงทายนั่นเอาโชว์ FC เบิ่งแหน่คุณป้างวดที่ผ่านมาได้ยินว่าหมานถ่ายรูปไว้ในโทรศัพท์แม่นบ่คุณป้า
แม่นจ้า
เสียดายเนาะบ่ได้มาตามป้าบังออนโค้งสุดท้าย เพิ่นว่าเพิ่นหมานค่ะท่านผู้ชม
เฮ็ดจะ จ้าก็
เลขธูปก็ไปตรงกับเลขที่เห็นในเครื่องบินพอดีเนาะคุณป้าเนาะ
อยู่ แม่นอยู่จ้า
เพราะว่าเลขเครื่องบินนั่นป้าบังออนเพิ่นเห็น622เนาะ จุดอยู่นี่บ่คุณป้าอยู่หน้าบ้านเลยบ่
จ้า จุดอยู่หน้าบ้านอธิษฐานเอา
อ๋อ
เฮ็ดจั่งใดเพิ่นสิเห็น
อ่ะเดี๋ยวหนู นี่ค่ะท่านผู้ชมป้าบังออนจุดธูปได้362เนาะเป๊ะๆเลยเนาะคุณป้าเนาะ
แม่น
จุดมื้อใดก็มื้อเลขสิออกเลยบ่หรือ
จุดวันพระจ้ะจุดเฉพาะวันพระ
จุดคืนวันพระ
จุดยามมื้อเช้าวันพระ
อ๋อค่ะ
เท่านั้น จุดอยู่บ้าน
อุ๊ย ค่ะเดี๋ยวก็รอเบิ่งเนาะเพราะว่าก็ได้ยินว่าคุณป้านี่สิจุดอีกอยู่คืนวันพระเนาะว่า
จุดเช้าวันพระ จุดตอนเช้าจ้ะ
ทุกเช้า วันพระ ก็ถ้าเบิ่งนำกันเนาะว่าตัวเลขนี่สิตรงกับเลขความฝันของคุณป้าอีกบ่คือในงวดที่ผ่านมาบ่เนาะคุณป้าเนาะ
จ้า
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณป้าบังออนที่แบ่งปันตัวเลขและก็แนวทางความฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะคุณป้าเนาะขอบคุณค่ะ
จ้า จ้า
สำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของป้าบังออนเนาะค่ะเนาะ488ค่ะ อายุย่านี่98 ปีค่ะ ประจำงวดวันที่ 1 ตุลาคม พศ 2567 ค่ะ ฝันเห็นผีย่าค่ะ มาหาค่ะ เอาปลาตองมาให้ สองโตวค่ะ เห็นเลขในปลาค่ะ 488 ค่ะท่านผู้ชมจังใดก็ให้โชคให้หมานกับตัวเลขของคุณป้าบังออนเนาะค่ะเนาะซึ่งงวดผ่านมาป้าบังออนก็ให้ตัวเลขมา622 เนาะตัวเลขของเพิ่นก็เข้าค่ะ 62 เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะหวังว่างวดนี้สิหมานกับคุณป้าบังออนอีกค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าปอก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ถ้ายังบ่กดติดตามจ่าปอก็ขอฝากช่องเนาะค่ะเนาะอย่าลืมกดติดตามค่ะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าปอก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าปอมีของดีมาฝากค่ะ เป็นหนวดสีเผิงน้องช้างค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะนมัสการค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิงน้องช้างและก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องช้างหนวดช้างหรือเกี่ยวกับช้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสกษัตริย์วิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อยู่ใน ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดี ไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่ช้างต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิด บ่ว่าจะขนช้าง หนังช้าง ประกับช้าง อันนี้ที่ได้มาเยียะนี่เฮ็ดเป็นสีผึ้ง ผึ้งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูก ลูกเพิ่นเลี้ยงช้างอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้เป็นนวดผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้าง น่องช้างรวมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญ สร้างศาลอกศาลา สร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไป ก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมัน ช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้าง พระเจ้าอยู่บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใช้ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องราง ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลัง ให้ญาติโยมไป
สาธุ สาธุค่ะ ค่ะท่านผู้ชม จ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม นวดเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใช้ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชม ดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชม ที่เห็นเป็นเส้นๆ อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ เครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซ่อยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอานวดสีเผิ้งน่องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดี ลูกค้าบ่ค่อยเข้าฮ้าน ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่ เพิ่นกะเกิดความเมตตา สงสาร เมตตา ฮักค่ะ นิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซ่อยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ